โค้ชเชมจะมาให้เทคนิคง่ายๆนะคะทำให้คุณโชคดีในเรื่องของความรัก มีแต่คนรุมรักคุณค่ะ สิ่งเหล่านี้คือคุณต้องสร้างมันขึ้นมาเอง เชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ ทุกศาสนาสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ค่ะ นั่นก็คือการฝึกจิต การฝึกจิตในที่นี้ที่โค้ชจะมาแชร์ให้คุณฟังคือการฝึกจิตนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออก โฟกัสกับลมหายใจเข้า โฟกัสกับลมหายใจออก ถ้าสมมุติว่าจิตของคุณมันล่องลอย คิดเรื่องต่างๆนานา คุณแค่ดึงสติตัวเองมากำหนดที่ลมหายใจ คุณเริ่มทำแบบนี้ทุกวัน คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ความโชคดีจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ คือโชคดีเนี่ยมันมาจากทุกทิศทุกทางนะคะ แล้วที่สำคัญคือคุณก็ต้อง take action ลงมือทำในเรื่องนั้นๆด้วย แล้วทีนี้ถ้าเรื่องความรักมันจะโชคดียังไงคะโค้ชเอม เวลาที่คุณฝึกจิตแบบนี้มันเท่ากับการที่คุณกลับมาหาตัวเอง คุณกลับมาหาตัวเอง คุณกลับมาสัมผัสตัวเอง ได้บอกถึงสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งหลายคนนะคะไม่ได้มีช่วงเวลาที่จะคุยกับตัวเองเลย แต่ว่าเราก็ไปคุยทุกอย่างกับคนรอบข้างข้างนอก จนทำให้คุณไม่ได้มีเวลาที่จะมาศึกษาตัวเองเลย โค้ชทำแบบนี้สำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ อันนี้คือสุดยอดเคล็ดลับวิชาที่ มันดีที่สุดเป็น the best ที่สุดที่โค้ชเอมได้ทำมาในชีวิตนะคะ มันส่งผลให้ความสัมพันธ์คุณดีขึ้น คุณเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิต คุณเจอหน้าที่การงานคุณก็ดี การเงินคุณก็ดี เพียงแค่คุณเริ่มฝึกสมาธิแล้วนั่งฝึกจิต อันนี้คือเคล็ดลับของโค้ชเอมนะคะ แล้วที่สำคัญอันนึงที่เอมใช้คือการมู สิ่งที่มันเป็นมงคลให้กับชีวิตอย่างเช่นสีผึ้งนี้นะคะ จะทำควบคู่กันไปค่ะ เวลาที่โค้ชเอมไหว้พระนั่งสมาธิเอมก็จะอธิษฐานขอพรผ่านสีผึ้ง ในเรื่องที่โค้ชเอมตั้งเป้าไว้อยากให้มันประสบความสำเร็จนะคะ สีผึ้งนี้เป็นเมตตามหานิยมนะคะ เป็นเวลาที่เราขอพรหรือสวดมนต์นะคะ เราสามารถที่จะ ยึด แล้วขอพรในสิ่งสิ่งนั้นได้ แล้วมันจะสำเร็จแน่นอน วิธีการใช้นะคะ เราจะมูแตะสีผึ้งลงไปแบบนี้นะคะ นิดเดียวนะคะ ทุกคน ตรงหน้าผาก จมูก โหนกแก้มทั้งสองข้าง ริมฝีปากบนล่างนะคะ มันหมายความว่าอะไร ตรงตำแหน่งริมฝีปากนะ เปรียบเสมือนพลังงานของหยินหยาง แล้วเป็นพลังงานของผู้หญิงเนี่ย จะเน้นในเรื่องของการเจรจา อย่างเช่นคุยกับฝอผ่านแชท เขาก็จะรู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วสนุก มีความรู้สึกดีกับคุณน่ะ คุณเข้าใจไหม มันเสริมเมตตามหานิยม แล้วที่สำคัญคือเสริมในเรื่องของทรัพย์ อ่ะอย่างเช่นถ้าเราทำธุรกิจก็จะเสริมในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของทรัพย์ให้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นค่ะ ดังนั้นใครสนใจสีผึ้งก็สามารถบูชาทักแอดชะเอมได้เพื่อที่จะเสริมมงคล คุณเป็นคนปฏิบัติที่ดีอยู่แล้วมันจะเสริมให้คุณยิ่งดีขึ้นไปโค้ชเชมจะมาแชร์ประสบการณ์จากเพื่อนที่บูชาสีผึ้งไปนะ เขาบอกว่า สีผึ้งที่บูชาไปดีจริงๆค่ะ เมื่อก่อนแฟนไม่เคยเปย์เลย คือคุยกับฝอนะ เจอกันทางออนไลน์คุยกับฝอ แต่แฟนไม่เคยให้เงินเลยนะคะ หลังจากนั้นบูชาสีผึ้งแล้วใช้ตามสูตร ปรับโหงวเฮ้งที่โค้ชเอมให้มา แฟนเริ่มเปย์อ่ะ เปย์ทุกเดือน ให้ทุกเดือน คุณลองคิดดูแล้วกัน สมมติว่าคุณทำงานอยู่นะตอนนี้โค้ชขาเป็นพนักงานประจำได้เงินเดือน หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด ผ่อนรถก็หมดแล้ว ค่ากินทั่วไปก็หมดแล้ว เช่าบ้านก็หมดแล้ว แล้วทีนี้อยู่ๆแฟนก็เปย์ แฟนให้เดือนละ สองหมื่น คุณคิดดูว่าแฟนให้เดือนละ สองหมื่น จากเดิมของคุณเป็นเท่าไหร่อ่ะ หมื่นห้า รวมกันเป็น สามหมื่นห้า แล้วต่อเดือน มันต่อชีวิตต่อลมหายใจให้คุณได้ไหม มันมีเงินเก็บ มันมีเงิน พอมีเงินเก็บการเงินสบายและ สมองปลอดโปร่งค่ะ มีไอเดีย มีความคิดที่จะสามารถคิดสร้างเสริมช่องเพิ่มช่องทางการไหลของเงินได้ แต่พอไม่มีเงินคุณเข้าใจไหมว่าเวลาไม่มีเงินหรือมีปัญหาด้านการเงินมันมืดแปดด้านเลย มันไม่มีสมาธิคิดไอเดียดีๆได้ แต่พอมีเงินการเงินดีปุ๊บทุกอย่างมันดีเอง ดังนั้นถ้าใครสนใจมูนะคะ บูชาสีผึ้งก็ทักแอดชะเอมได้เลยค่ะ